รถยนต์ไฟฟ้าช่วยลดมลพิษได้จริงหรือ ถ้าเทียบกับรถน้ำมันแล้ว ใครสร้างมลพิษมากกว่ากัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพวกผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวรถยนต์เทคโนโลยีและรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงสับสนแล้วก็มีคำถามนะครับว่าเฮ้ยไอ้ตกลงแล้วไอ้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหามลพิษได้จริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่เทรนด์กระแสที่ทั่วโลกเขานิยม หรือจริงๆแล้วมันไม่ได้แก้ปัญหาเพราะบางคนก็ยังบอกว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้ามันก็ต้องใช้ไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าอยู่ดี มันก็ปล่อยมลพิษไม่ต่างกับรถยนต์น้ำมันเหมือนกัน ถึงขนาดที่ CEO ของ Toyota นะครับเขาเคยพูดไว้ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยสร้างมลพิษมากกว่ารถน้ำมันเสียอีก ผมก็เลยคิดว่าเพื่อจะหาคำตอบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอจากต่างประเทศกันนะ ซึ่งคลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นการเปรียบเทียบแบบหมัดต่อหมัดเลยนะ ว่ารถน้ำมันกับรถไฟฟ้าเนี่ยใครสร้างมลพิษมากกว่ากัน พร้อมแล้วไปชมวิดีโอกันเลย
วิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นโดยช่อง Gastro Channel และด้วยความช่วยเหลือของรายการ Fury Charge Show ให้เสียงภาษาไทยโดยช่อง Welldone Guarantee มีข้อถกเถียงกันมากมายว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ก่อให้เกิดไอเสียก็จริง แต่อย่าลืมเวลาผลิตไฟฟ้าก็ต้องสร้างมลภาวะอยู่ดี แถมบางคนยังบอกว่าสร้างมลพิษมากกว่ารถน้ำมันที่ใช้ทุกวันนี้เสียอีก ถ้าในเมื่อมองไปถึงต้นทางการผลิตไฟฟ้าที่มาใช้ในรถ EV แล้วทำไมเราไม่ทำในแบบเดียวกันที่มองไปถึงต้นทางการผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงจากฟอสซิลสำหรับรถยนต์น้ำมันบ้าง แล้วอะไรคือที่มาของการผลิตเชื้อเพลิงที่เผาไหม้ในรถของคุณทุกวันล่ะ ก๊าซโซลีนหรือน้ำมันเชื้อเพลิง ผลิตจากน้ำมันดิบที่อยู่ใต้เปลือกโลก ลึกลงไปถึง 5,900 ฟุต โดยที่น้ำมันจะถูกสูบขึ้นมาโดยใช้เครื่องปั๊มที่เรียกว่าปั๊มแจ็ค ซึ่งมันไม่สามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง และต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อให้เครื่องปั๊มนี้ทำงาน โดยจะกินไฟเฉลี่ยประมาณ 9,960 กิโลวัตต์อาวต่อ 1 เครื่องต่อเดือน เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นภาพ พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ไปเทียบเท่ากับรถ Tesla Model 3 ที่วิ่งได้ระยะทางถึง 34,860 ไมล์ หรือ 55,776 กิโลเมตร ซึ่งในสหรัฐมีบ่อน้ำมันถึงประมาณ 435,000 แห่งที่ใช้ปั๊มแจ็ค จึงมีการใช้ไฟฟ้าทั้งหมดรวมกันทุกบ่อน้ำมันแล้วมากถึง 4,300 กิกะวัตต์อาวต่อเดือน นี่ยังเพียงแค่พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในการสูบน้ำมันขึ้นมาจากผืนดินเท่านั้น เพื่อเห็นภาพถ้าเทียบกับพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ไป สามารถเอามาใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าได้ถึง 15 ล้านคันเลยทีเดียว นั่นเพียงแค่บ่อน้ำมันของสหรัฐบนบกเท่านั้น แล้วไหนจะมีการขุดเจาะน้ำมันในทะเลลึกอีกล่ะ การผลิตไฟฟ้าของแท่นขุดเจาะนอกชายฝั่งโดยทั่วไปมาจากเครื่องปั่นไฟที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล โดยเฉลี่ยแล้วเครื่องปั่นไฟจะใช้เชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมันดีเซลอยู่ที่ 20-30 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งเทียบเท่ากับพลังงานไฟฟ้าขนาด 300,000 กิโลวัตต์อาวเลยทีเดียว รู้ไหมว่าเรามีแท่นขุดเจาะนอกชายฝั่งมากถึง 1,470 แห่งทั่วโลก และใช้พลังงานไฟฟ้ารวมกันมากถึง 1,300 ล้านกิโลวัตต์อาวต่อเดือน เมื่อเราคำนวณพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในการสูบน้ำมันขึ้นมาจากทั้งหลุมบนบกและแท่นขุดเจาะในทะเลรวมกัน สามารถเอามาวิ่งในรถยนต์ไฟฟ้า EV ได้ถึง 19.5 ล้านคันเลยทีเดียว โห เยอะแท้เหลา ดังนั้นเชื้อเพลิงไม่เพียงแค่ก่อให้เกิดมลพิษเมื่อเผาไหม้ในรถยนต์ของเราแล้วเท่านั้น ยังมีการใช้พลังงานไฟฟ้าปริมาณมากเพื่อสูบน้ำมันขึ้นมาทำเป็นเชื้อเพลิงอีก การรวมกันของมลพิษจากท่อไอเสียเข้ากับมลพิษจากการสูบน้ำมันขึ้นมาบนพื้นดิน อาจไม่ใช่ภาพที่น่าดู และขั้นตอนในการสูบน้ำมันขึ้นมาจากแท่นขุดเจาะกลางทะเล มันไม่ได้สะอาด มีน้ำมันกว่าล้านแกลลอนที่หกรั่วไหลลงในมหาสมุทรทุกปี สร้างหายนะแก่สัตว์น้ำและสัตว์ป่าอื่นๆ จากนั้นน้ำมันก็จะถูกส่ง โดยส่วนใหญ่จะถูกปั๊มผ่านท่อส่งน้ำมัน มีท่อส่งน้ำมันในโลกมากกว่า 3.37 แสนไมล์หรือ 5.42 แสนกิโลเมตร ที่สามารถขนส่งน้ำมันได้ถึง100 ล้านบาร์เรลต่อวัน เพื่อให้เราได้บริโภค นอกจากนี้ยังมีสถานีปั๊มในท่อส่งน้ำมันที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นไปอีก ยังมีการขนส่งน้ำมันแบบอื่นอีก ในมหาสมุทรไม่ได้รับการควบคุมเรื่องการปล่อยมลพิษ ดังนั้นเรือจึงใช้เชื้อเพลิงเกรดต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อลดต้นทุน ทำให้เป็นแหล่งมลพิษที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก อุตสาหกรรมขนส่งทำให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึงประมาณ 1,000 ล้านตันต่อปี และ 10% ของจำนวนนั้นก็คือการขนส่งน้ำมัน เนื่องจากเรือบรรทุกน้ำมันเหล่านี้ก่อให้เกิดมลพิษอย่างมาก หลายประเทศจึงไม่อนุญาตให้แล่นเข้าใกล้แนวชายฝั่ง ดังนั้นพวกเขาจึงต้องลากเข้าสู่ท่าเรือเพื่อนำน้ำมันไปถ่ายโอนยังโรงกลั่น ซึ่งการกลั่นน้ำมันใช้พลังงานจำนวนมากและก่อให้เกิดมลพิษมากขึ้นไปอีก การกลั่นน้ำมันใช้ความร้อนสูงถึง 800 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 427 องศาเซลเซียส การให้ความร้อนน้ำมัน 100 ล้านบาร์เรลต่อวัน เพื่อให้ได้อุณหภูมิตามที่ต้องการ ต้องใช้พลังงานจำนวนมหาศาล การให้ความร้อนน้ำมันนี้ก่อให้เกิดมลพิษมากมายในโรงกลั่น สร้างอันตรายต่อสุขภาพอย่างร้ายแรงในทุกขั้นตอนที่ดำเนินการ ซึ่งโรงกลั่นน้ำมันเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษอันดับหนึ่งในเมืองใหญ่หลายแห่งทั่วโลก เป็นเรื่องเลวร้ายที่ผู้คนอาศัยอยู่ใกล้บริเวณโรงกลั่นเหล่านี้ ป่วยเป็นโรคปอดเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด น้ำมันที่ได้รับการกลั่นแล้ว จะถูกขนส่งไปยังสถานีบริการน้ำมันด้วยรถบรรทุกดีเซล ซึ่งทำให้สร้างมลพิษมากยิ่งขึ้น จากนั้นเชื้อเพลิงจะถูกนำไปใช้เผาไหม้ในรถยนต์และรถบรรทุกในเมืองของเราที่อาศัยและหายใจอยู่ทุกวัน รถยนต์และรถบรรทุกเหล่านี้ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในที่ไร้ประสิทธิภาพอย่างมาก นั่นก็เพราะว่า 70% ของพลังงานจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลจะสูญเสียไปกับความร้อน มีเพียงแค่ 30% เท่านั้นที่ถูกใช้ในการขับเคลื่อนรถของคุณ ซึ่งนั่นหมายถึงหลังจากที่เราสูบน้ำมันขึ้นมาจากพื้นดินด้วยไฟฟ้านำเอาไปกลั่นและขนส่ง เราจะสูญเสียถึง 70% เมื่อนำไปใช้งาน การผลิตเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นกระบวนการที่สกปรกและไม่มีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อตั้งแต่ต้นจนจบ เมื่อเปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้กับพลังงานของรถยนต์ไฟฟ้าจะเห็นความแตกต่างชัดเจน จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นพลังงานไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องสูบจากใต้ดินขึ้นมาหลายพันฟุต ไม่ต้องขนส่งด้วยรถบรรทุกหรือรถไฟ ไม่ต้องส่งไปตามท่อ ไม่จำเป็นต้องส่งไปต่างประเทศ ไม่ต้องผ่านการกลั่นและไม่ก่อให้เกิดมลพิษในที่ที่เราอาศัยหรือหายใจอยู่ แม้ว่าไฟฟ้าจะถูกผลิตจากการเผาถ่านหินก็ตาม แต่อย่าลืมว่าโรงไฟฟ้าก็อยู่ไกลจากแหล่งที่อาศัยโดยส่งผ่านสายไฟ เพื่อป้องกันมลพิษที่จะส่งผลกระทบโดยตรงกับผู้คน แต่ถ้าเราใช้รถไฟฟ้าหรือรถ EV ด้วยพลังงานที่สะอาด ก็จะทำให้สะอาดตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายทาง ซึ่งในสหรัฐอเมริกา 47% ของพลังงานไฟฟ้ามาจากแหล่งที่ไม่ผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และในยุโรปทำได้ดีกว่าอยู่ที่ 56% และสัดส่วนของพลังงานสะอาดเพิ่มขึ้นทุกปี เนื่องจากโรงงานไฟฟ้าถ่านหินและแก๊สถูกแทนที่ด้วยแหล่งพลังงานสะอาดหมุนเวียนอื่นๆ อ้าว แล้วลิเธียมที่ใช้ในแบตเตอรี่รถ EV ล่ะ ไม่เป็นไรหรอ ลิเธียมเป็นแร่โลหะที่ขุดได้ในทะเลทรายของออสเตรเลีย จีน อาร์เจนตินา และชิลี ซึ่งนอกจากใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในแบตเตอรี่แล้ว ลิเธียมยังถูกนำไปผสมเป็นยารักษาโรคไบโพล่าอีกด้วย การทำเหมืองขุดลิเธียมมีผลกระทบเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหลายอย่าง แต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อเทียบกับการขุดเจาะน้ำมัน ออสเตรเลียเป็นผู้ผลิตลิเธียมรายใหญ่ที่สุดในโลก หากมีปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองลิเธียมจริงๆ ก็ต้องมีชาวออสเตรเลียบางคนพูดถึงเรื่องนี้ แล้วปัญหามลภาวะอะไรล่ะที่ชาวออสเตรเลียพูดถึงกันจริงๆ นั่นคือการกลั่นน้ำมัน ใช่ การกลั่นน้ำมันสร้างความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่กว่าการขุดทำเหมืองลิเธียมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศ ออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีประชากรหนาแน่น แต่พวกเขาใช้น้ำมันเพียง 1% ของปริมาณน้ำมันโลกที่ผลิตออกมา และกลั่นน้ำมันเพียง 1 ใน 4 ของน้ำมันที่บริโภคเท่านั้น แต่พวกเขาขุดเหมืองลิเธียมถึง 50% ของโลก ดังนั้นประเทศที่กลั่นน้ำมันเพียง 1 ใน 4 ของน้ำมัน 1% ของโลก และยังทำเหมืองแร่ลิเธียมถึง 50% แต่สิ่งที่ปล่อยมลพิษออกมามากที่สุด และมีความเสี่ยงต่อสุขภาพของคนออสเตรเลีย นั่นกลับเป็นโรงกลั่นน้ำมัน นี่ยังไม่รวมขั้นตอนอื่นๆ อย่างการขุดเจาะ การสูบขึ้นมา การขนส่ง และการเผาไหม้น้ำมัน นี่พูดถึงแค่การกลั่นน้ำมันเท่านั้น ยิ่งคุณเห็นภาพและเข้าใจมากขึ้น ข้อโต้แย้งที่ว่าการผลิตแบตเตอรี่นั้นแย่พอๆกับการผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นสิ่งที่ไร้สาระมาก การขุดเหมืองลิเธียมทั้งหมดในโลกจนถึงปัจจุบัน ไม่ได้สร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมมากเทียบเท่ากับการรั่วไหลของน้ำมันครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว อ้าว แล้วแบตเตอรี่ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับแบตเตอรี่รถ EV เมื่อเก่าและต้องทิ้งล่ะ เมื่อแบตเตอรี่รถไฟฟ้าไม่สามารถขับใช้งานได้แล้ว ก็สามารถนำไปใช้เป็นที่เก็บพลังงานเพื่อจ่ายไฟให้กับบ้าน หรือธุรกิจทำให้พวกเขามีชีวิตที่ 2 และเมื่อแบตเตอรี่หมดสภาพจริงๆ ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป จะถูกนำไปรีไซเคิลโดยมีการแยกโลหะมีค่าในแบตเตอรี่ออกมา เพื่อนำกลับไปใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าคันต่อไป มันอาจฟังดูโง่ไปเสียหน่อยที่เราต้องใช้ไฟฟ้าจำนวนมาก เพื่อสูบน้ำมันขึ้นมาจากผืนดิน สร้างมลพิษจำนวนมากในการขนส่งและกลั่นน้ำมัน และในที่สุดก็จะสูญเสียไปถึง 70% เมื่อเผาไหม้ในรถของเรา ถ้าในเมื่อเราสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าเหล่านั้นได้ โดยตรงกับรถยนต์ไฟฟ้า ที่ปราศจากมลพิษจากการกลั่นและการเผาไหม้ของเครื่องยนต์สันดาปที่ไม่มีประสิทธิภาพ และเมื่อคุณมองภาพรวมการผลิตน้ำมันจะเห็นว่าเป็นกระบวนการที่สกปรกสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับทางเลือกอื่นอย่างพลังงานไฟฟ้า การใช้รถยนต์ไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน อ๋อดูนั่นสิ คันนี้ก็ดูดีนะ แต่คันนี้ดูดีกว่า ฉันคิดว่าฉันจะลองคันนี้ โอ้ว้าว ข้างในดูสวยมากเลย อุ๊ยขอโทษ คันนี้มันพุ่งมาก เคไปก่อนละ แล้วอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ล่ะ หนึ่งในอุปสรรคที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่อยากใช้รถยนต์ไฟฟ้า นอกเหนือจากการได้รับข้อมูลที่ผิดคือ คนที่อาศัยอยู่ในเมืองส่วนใหญ่อย่างอพาร์ตเมนต์และคอนโด ที่มีที่จอดรถร่วมกัน ผู้อยู่อาศัยเหล่านี้ไม่สามารถติดตั้งที่ชาร์จไฟฟ้ารถได้ หากคุณเป็นผู้ที่ร่างกฎหมายที่นั่งในสภาเมืองหรือสภาท้องถิ่น หรือคุณดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการของสมาคมที่อยู่อาศัย หรือเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า คุณสามารถทำบางอย่างเพื่อช่วยได้โปรดให้ติดตั้งที่ชาร์จรถยนต์หรือติดตั้งด้วยตัวคุณเอง ในที่จอดรถริมถนน เพื่อให้ผู้ที่อยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดของคุณ สามารถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้ นอกจากนี้ยังมีบริษัทเอกชนที่เสนอวิธีที่คุณสามารถทำกำไรจากเครื่องชาร์จเหล่านี้ร่วมกันได้ สนับสนุนให้มีการเก็บภาษีน้ำมัน และการให้เงินอุดหนุน เพื่อให้เปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า ด้วยแรงจูงใจที่เหมาะสมและนโยบายการเมืองจะสามารถทำให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ในนอร์เวย์พวกเขาได้เปลี่ยนไปใช้ยานยนต์ไฟฟ้าครั้งใหญ่ในเวลาอันสั้น ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในนอร์เวย์สูงถึง 50% ของยานพาหนะทั้งหมดที่ขายได้ มีการสนับสนุนให้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทุกที่ที่เป็นไปได้ การเริ่มใช้โซลาร์เซลล์ตอนนี้มีราคาถูกกว่าการซื้อไฟฟ้าจาก grid และเริ่มจ่ายด้วยตัวมันเองตั้งแต่วันแรกที่ใช้ และถ้าคุณโชคดีมีกำลังพอที่จะเป็นเจ้าของบ้านที่ซื้อรถ EV และติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เองได้ คุณจะประหยัดทั้งค่าน้ำมันและไฟฟ้าได้อีกมาก และอุ่นใจที่ได้รู้ว่าคุณไม่ได้มีส่วนในอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซที่สกปรกและสร้างมลพิษ ช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Reddit Facebook และอื่นๆ เพื่อช่วยกระจายข่าว สุดท้ายนี้วิดีโอ Open Source คุณสามารถแปลวิดีโอนี้เป็นภาษาอื่นได้ฟรี เพื่อนำการ repost ใหม่ โดยติดต่อได้ที่ Gastro Channel สำหรับเวอร์ชันที่คุณสามารถนำไปเพิ่มเสียงพากย์และข้อความที่แปลแล้วได้ แล้ววันที่เมืองของเราจะสะอาดปลอดจากก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์และสารเคมีอนุภาคที่เป็นพิษอื่น ๆ ที่ปล่อยออกมาจากท่อไอเสียและโรงกลั่นน้ำมันอาจเกิดขึ้นได้ เรามีเทคโนโลยีที่จะดำเนินการในขณะนี้ การสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงไปสู่การขนส่ง ด้วยรถขนส่งไฟฟ้า จะทำให้วันนั้นมาถึงเร็วขึ้น พวกเราหวังว่าคุณจะสนุกและได้คุณค่ากับวิดีโอนี้ ขอบคุณที่รับชมและรักษาความสะอาด